สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมไอ้พริกกะลีบนะครับ พริกหยวกบ้านเราแหละครับ นี่ดกไม่ดกครับ ป๊าดครับนี่ พริกหยวกของอิสราเอลเขาครับนี่ พริกหยวกหรือว่าพริกหนุ่มบ้านเราแหละครับ นี่ครับ <laughs> นี่เขาปลูกครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วครับ ผลผลิตเขาเริ่มเก็บขายแล้วครับ เห็นมีคนไทยมาเก็บ 2-3 วันแล้วครับ เผ็ดมากเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเผ็ด ขนาดผมไปกินโอ้ยกิน ไม่ไหวครับ เผ็ดครับนี่ป๊าดครับ คือดกคักเลยครับ เขาปลูกแบบง่ายๆเลยครับ แต่ดกมากเลยเนี่ยพริกอะ นี่ครับปลูกเยอะมากเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ